ข้างไหนนะข้างนี้เหรอ
ครับ
เข่าก็งอได้นะ
เราจะเจ็บเข่า
งอแล้วมันเจ็บ เวลางอแล้วมันเจ็บมันจะเป็นเส้นแถวนี้นะเส้นไอ้ เอาลงดิ พอเนี่ยเส้นตรงเนี้ย โดนทุกจุดจริงๆนะเนี่ย นี่ hamstring tight ไง hamstring มันบาดเจ็บเรื่อง hamstring tight เนี่ยแข็ง
วาบลงเข่า
วาบลงเข่าเลย เนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ย
ปวดนะครับ ปวดมาก
ก้อนเลย
ไม่ออกเลย ใจไม่ออก
คือกดโยกไปโยกมาเนี่ยมันก็คลายแล้วนะ เพราะมันก้อน
แต่กำเนิด
พวกนี้มันจะเกิดจากตัวไอ้เวลาเรานั่ง นั่งทั้งวันนะนั่งมากเรานั่งลุกนั่งลุกอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่งแบบบางคนก็นั่งเตี้ยๆนั่
นั่งงอเข่านาน
งงอเข่านานๆใช่แล้วก็เหยียดออกลุกขึ้นเร็วๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็จะมีการบาดเจ็บ แล้วมันก็จะเป็นก้อนเวลาเราลุกขึ้นเดินมันก็จะเดินมันก็จะทำให้เราเหมือนขาเราเหยียดไม่สุดนะ
อ่าใช่ครับ
มันเหมือนกับงอขาไว้อะ พอเหยียดแล้วมันเจ็บ
เจ็บ
เวลาเจ็บมันไม่ได้เจ็บใต้ขาพับนะ มันจะเจ็บที่หัวเข่าเวลามันจะยืดจนสุดนะแล้ว แต่มันจะตึงใต้ขาพับเฉยๆก็คือตรงขาพับมันไม่ปล่อย
ยังไม่เข่าเสื่อม
ยังโอ้โหไวไม่ถึงเข่าเสื่อมเลย เหมือนเมื่อเช้าอ่ะป้าที่เดินนะเวลา เดิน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 ไปแล้วนะ เดินไปแล้วก็ ประมาณสัก ไม่ถึงกิโลอ่ะ เรามันจะปวดมากปวดตรงขาพับอ่ะนะ
ครับ
ปวดจนต้องนั่งอ่ะ พอนั่งแล้วก็สักพักหนึ่งอ่ะถึงจะเดินไปต่อได้ เดินไปได้ประมาณเกือบกิโลนะ
ครับ
แล้วมันก็จะปวดใต้ขาพับเลยเป็นก้อนตรงเนี้ยใต้ขาพับ เมื่อเช้านี่ ปวดใต้ขาพับเวลา เราไปหาหมอ หมอก็ บอกว่าเป็น เอ็กซเรย์ บอกว่าเป็นหัวเข่า
อ่า
เสื่อมระดับ3
โอ้โห
แต่พอมา รักษาเมื่อเช้ามาตรวจดูเข่าแกงอได้ไง
อ๋อ
จริงๆนะถ้าเข่ามันงอได้ แล้วมันก็ตึงๆเฉยๆนะ ไม่น่าใช่เข่าเสื่อมเท่าไหร่ ปรากฏสุดท้าย พอมาตรวจไปตรวจมาเป็นกระดูกทับเส้น
ครับ
เป็นที่ หลังไง ก็เลยกดดูหลังโอ้โหแข็งปักเลย นั่นแหละเป็นกระดูกทับเส้นบางที มันไม่ใช่เข่าถ้าเข่าเสื่อมมันจะเดินไม่ได้เลยอะ
อ๋อ
เดินแล้วเจ็บเลยไม่ใช่เป็นกิโลแล้วค่อยเจ็บ แต่เดินไปแล้วเกือบกิโลแล้วรู้สึกว่าล้าลงล้าลงนะอันนั้นมันเป็นที่ หลังได้
อ๋อ
แต่เข่ามันก็เสื่อมตามวัยแต่ซึ่งไม่ใช่ปัญหาไง
ครับ แต่ผมไม่ใช่นะ
หมายถึงไม่ใช่เข่าเสื่อมหรือไม่ใช่หลัง ของเราอะ
ไม่ใช่เข่าเสื่อมใช่ไหม
เราไม่ใช่เข่าเสื่อมนะจะมาจากหลังอยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยเส้นเนี้ย
โอ้โหจริง
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหม เนี่ยเป็นเส้นเนี่ยมันไม่ใช่เข่าเสื่อม เข่ามันเสื่อมอะไรเร็วแท้ เป็นจากหลัง
ไม่ใช่กระดูกทับเส้นใช่ไหม
มันยิ่งกว่าใช่อ่ะ <laughs> ใช่แน่นอน ใช่แน่นอน กระดูกทับเส้น